สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมยังไม่ได้เป็นสมาชิกของทางช่องก็กดติดตามเลยนะคะ จะได้เป็น FC ของทางช่องนะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา โปรดกรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ อาจารย์ก็ทำสูตรมาวางให้ชมแบบฟรีๆนะ ก็ชอบก็จัดไม่ชอบก็ชมผ่านๆไปนะคะทีนี้เรามาดูหลักร้อยบนในชุดมาตรฐาน ชุดมาตรฐานอาจารย์จะวางให้ทั้งหมดนะ5สูตรด้วยกันนะคะตามนี้เลย เดี๋ยวดูเจอสูตรไหนก่อนก็ดูสูตรนั้นเลยค่ะ อาจารย์จะเน้นสูตรที่1นะคะ สูตรแรกจะเป็นสูตรหลักร้อยระยะยาวนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เราตามมาหลายงวดแล้วนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก652นี่นะคะ ระยะนี้ก็ทั้งหมด25งวดเลยนะคะ มีหลักร้อยทุกงวดนะคะ อยู่ตรงนี้ตามนี้เลยนะคะ จนถึง603ก็เลข6อยู่นี่ อาจารย์จะเปิดหน้าใหม่นะคะ มาฝั่งนี้ก็จะมีหลักร้อย603แล้วก็มี626นะแล้วก็4481นะคะตามนี้สำหรับงวดนี้ก็จะ901564ล็อกเดียวกันเลยนะคะ ระยะยาวนะ901564สูตรที่1อันนี้ก็28งวดรวดเลยแบบไม่หลุดเลยนะคะ ตามนี้เลย3ดาวไปเลยนะคะ ต่อไปสูตรที่2สูตรที่2นะคะ แนวทางของหลักร้อยเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูหลักร้อยแบบ5ตัวก่อนนะคะ อาจารย์ตามมา3งวดแล้วนะคะ ก็ ที่เล่าให้ฟังว่ากำลังแกะสูตรใหม่นะคะ มาถึงตรงนี้แล้ว603ก็เข้าค่ะท่านผู้ชม626ก็เข้ามา2งวดแล้วงวดที่แล้ว481สูตรนี้ก็เข้างวดนี้อาจารย์จะเอามาเปรียบเทียบให้นะคะ คือ78901นะคะ78901เอามาเขียนไว้ตรงนี้นะ เป็นร้อยบน78901เพราะว่าระยะมันแค่5ตัวนะคะ ไม่เท่าเพื่อนเขาเดี๋ยวก็จะไปแพ้เขาเรามาคิดตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาเอามาเปรียบเทียบนะ ต่อมาเราจะมาดูหลักร้อยบนในชุดมาตรฐานนะคะ ก็คือ ตรงนี้เลย อันนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชม 481ยังเข้าอยู่สำหรับวันนี้ได้ล็อกเดียวกันนะฮะสองสูตรเลยนะได้ล็อกเดียวกัน2 3 4 5 9 8 2 3 4 5 9 8เป็นสูตรที่2นี่นะคะอันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันอาจารย์ให้3ดาว แล้วก็ สูตรนี้ก็หลุดแล้วเพิ่งกลับมาเข้านะคะแต่ไม่ได้ใช้นะให้ดูเฉยๆอ่ะดูไว้ก่อนสูตรนี้ตอนแรกก็เดินดีๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ยหลุดไป2งวดติดกันงวดที่แล้ว481เข้านะงวดนี้ก็890 123นะคะไม่ทราบเข้าหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้ให้เดินดีๆก่อนนะ แล้วก็1 2 3 1 2 3สูตรนี้นะ สูตรนี้ก็เดินดีนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ได้6 7 8 9 0 1นะ6 7 8 9 0 1นะตามนี้เลย6 7 8 9 0 1เป็นสูตรที่3อันนี้เดินดีนะไม่หลุดเหมือนกัน อาจารย์กำลังคัดเลือกมาให้แต่สูตรที่เดินค่อนข้างดีนะ วันนี้อาจารย์ตามจริงลงล่างนะเนี่ย ก็ย้ายมาวางบนให้901 2 3 4 901 2 3 4อันนี้ก็เหมือนกัน901 2 3 4นะ และอีกสูตรหนึ่ง ก็เป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม4 8 1ยังเข้าอยู่เพราะนี่5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0นี่ ทั้งหมดนี่เลือกมา5สูตรนะ แล้วก็เราเอามาเปรียบเทียบกับหลักร้อยนะที่เราเรียนไปแล้วนะตามจริงอาจารย์ว่าจะไม่วางให้นะคะในหลักร้อยในชุดมาตรฐานนะเพราะว่าเช็คดูแล้วมันเลขเดียวกันเลยแต่มี FC ขอมาก็วางให้หน่อยแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ หลักร้อยบนชุดร้อยมาลัยนะคะเราได้901ใช่ไหมร้อยมาลัยมาปกติมันจะได้ทั้งหมด6ตัวนะหลักร้อยก็เดินค่อนข้างดีงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันร้อยได้6ตัวนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเลขซ้ำกันที่901 1109อะไรอย่างนี้นะมันจะซ้ำกันหมดเลยนะก็คัดเลือกมาเฉพาะเลขที่ ไม่ซ้ำ เอาเลขที่ซ้ำกันไม่เอานะคัดมาเอาได้เหลือแค่3ตัวนี้กับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ให้ดูสูตรนี้ก็กำลังเดินดีแต่มันมีแค่5ตัวนะคะอันนี้ก็มีอันนี้สูตรเนี้ยมี6ตัวแต่เลขมันซ้ำกันเราจะมองเห็นตรงนี้ก็มีแนวทางของเลข9กับเลข0แหละที่ชน เฉพาะ2อันนี้นะ9กับ0อันนี้มันจะเป็น901 0019อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะซ้ำนะคะ ทีนี้เราได้5สูตรนี้แล้วเราก็เอามาจัดการคัดเลือกว่าตัวไหนมันเยอะนะคะ ตัวไหนที่มันชนเยอะๆดูตัวแรกเลยที่เป็นเลข1 1 2 3เลข1มี3นะ3ใน5เอาแค่4กับ5กันแล้วกันเนาะ3เลข1ไม่เอานะคะตัดออกไป เลข2 1 2เลข2มี2สูตรอ้าวน้อยกว่าเลข1ตัดออกไปเลข3 1 2เลข3มีแค่2สูตรตัดออกไปเลข4 1 2 3เลข4มี3สูตรตัดออกไปเลข5 1 2เลข5 3 5มี3สูตร ตัดออกไปโอ้โหแถวแรก5ตัวหมดเลยนะคะ2 3สูตรตัดออกไปนะเดี๋ยวมาดูเลข6 1 2 3เลข6มี3ตัวนะคะ3ตัวก็เท่ากับ3 4 5ตัดออกไปเลข7 1 7 2 7มี2สูตรตัดออกไป หมดแล้วมั้งเลข8 1 2 3เลข8มี3สูตรนะตัดออกไป ออกหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ต่อไปเลข9 1 2 3 4 5มี5สูตรเลข9ได้ครบทุกสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมใส่กรอบไว้ก่อนตัวหนึ่ง ต่อไป เลข0 1 2 3 4เลข0มีอยู่4สูตรนะคะใส่กรอบไว้ มี2ตัวนี้ที่เยอะสุด งวดนี้หวยจะเบิ้ลหรือเปล่าคะท่านผู้ชม เบิ้ลเบิ้ลหามหามไหมอ้าวร้อยนะเลข9ร้อยเลข9จานเขียนไว้ก่อน เด่นที่9แล้วลอง0ลองที่เลข0 2ตัว ก็วงกลมไว้เลยเนาะ9แล้วก็0โอเค นะครับ ได้2ตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะ ลองจับ3ตัวให้นะ9เอาเฉพาะตัวเด่นเลยนะ ตัวรองท่านผู้ชมไปเลือกเอง9ตัวนี้นะคะมันจะมาชนกับ2สูตรนี้มีเลข9ก็ชอบเลยนะถ้ามันมีตัวชนแบบนี้แล้วก็ตัวรองก็มีเหมือนกัน0นะคะ ยังไงงวดนี้0ก็มีอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเราร้อยมาลัยตัวเดียวได้เลข0ที่อาจารย์บอกให้มันมาอยู่ที่ข้างบนนะคะข้างบน ได้แล้ว2ตัวเดี๋ยวเราจะจับแค่ตัวเดียวใส่สีช่องก่อน Me De Channel นะคะเป็นช่องคำนวณสูตรหวยแจกฟรีนะในช่อง YouTube นี่นะคะใครสนใจก็ กดติดตามนะคะได้เรียนรู้ด้วยกันเนาะ มีสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเข้านะคะท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะเข้านะแต่ว่าจะมี เฉียดเฉียดไปนี่แทบทุกงวดเลยนะบางงวดก็โดนเต็มๆเลยนะคะบางงวดก็เฉียดเฉียดอย่างเงี้ยนะคะ เฉียดไปตัวเดียวนะคะเข้าตัวหลุดตัวหนึ่งอะไรลักษณะแบบนี้อาจารย์นะ เน้นนะช่องอาจารย์นะคะเน้น2ตัวล่างนะคะมากกว่า3ตัวบนแต่3ตัวบนก็เคยถูกกันนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เนาะหลักร้อยเราได้แล้วเลข9อันนี้เรามาจับยังไงดี อาจารย์ขออาศัยสูตรนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อยจับแบบตามหลักคือหลักร้อยเลขอะไรหลักสิบเลขอะไรหลักหน่วยเลขอะไรร้อยบนสิบบนหน่วยบนอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะคะข้างบนแล้วก็กำลังจะทำข้างล่างอยู่นะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจารย์จะวางหลักหน่วยล่างให้นะแล้วก็สูตรเด่นระยะยาวนะคะเด่นระยะยาวแบบคู่คี่อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์แวะมา ใส่ร้อยบนให้ก่อนนะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวอาจารย์ใส่ตีช่องก่อน งวดนี้เลข ที่น่าสนใจเลยนะสำหรับงวดนี้ อาจารย์ดูแววแล้วนะมันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้เรา มาดูนะคะชุดที่เราจับไว้คือชุด คู่ท้ายชุดห้ามจนนะจะมี4คู่นี้ที่อาจารย์ชอบก็คือ50 53 56 59นะคะเดี๋ยวดูนิดนึงมันมาแบบไหนเดี๋ยว ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะห้ามจนนะ คู่ท้ายคู่ท้าย นี่ค่ะชุดนี้เนาะใช่ไหม โอ้ใช่นะนี่เห็นไหมนี่ค่ะ ชุดห้ามจนนะคะมันชอบเดินที่10หน่วย แค่ชอบตัวไหนก็กลับตัว งวดนี้เป็นงวดที่45ทั้ง3สูตรนี้จะมี งวดสูตรที่3นี่ห้ามจนมันจะเข้า3ตัวเลยแต่ไม่เป็นไรงวดนี้อาจจะเข้าตัวหนึ่งหรืออาจจะหลุดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราจะตาม0 3 6 9เนี่ยมาจับกับตัวที่ไม่ชนกันก็คือ1 2 4 5นะคะเราจะใช้1 2 4 5จับกับ6 7 8 9นี่ก็ได้แต่สูตรที่2งวดที่แล้วมันหนีไปหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมแต่มันไม่หลุดนะหนีหลักร้อยอาจารย์จะใช้1นะคะ1 2 4 5 6 0 3 9นี่คือไม่มีตัวชนกันไขว้กันนะคะเน้นที่คู่ท้ายนะคะก็จะมีมาตังจักรพรรดิแล้วห้ามจนนี่นะคะ ตามนี้เลยแล้ว พอเราจับแบบนี้แล้วเราได้หลักร้อยใช่ไหมคะอันนี้คือคู่ท้ายอาจารย์จะเอาเฉพาะ สีส้มๆนี่นะคะ4ชุดนี้นะเพราะว่ามันจะอยู่ใน ตัวสูตรที่ อาจารย์คัดเลือกมานะคะลองไปเทียบจาก เยี่ยมกับคู่ขวัญนะ และอย่าลืมนะคะเลขลับวงในนะ2 5 8 0เอามาได้1 ถึง 2ตัวหรือ3ตัวก็ได้ บางสูตรยังเข้า3ตัวอย่างสูตรเนี้ยนะคะมันเป็นสูตร4หลักเหมือนกันงวดที่แล้วเข้า4 8 1เลยเนาะ มี4ตัวนี้แหละอันนี้เราก็ยกตัวนี้มานะ มาไว้ตรงนี้เลยก็คือ50 53 56แล้วก็59นี่นะคะมีทั้งหมด4ชุดนี้ ใน4ชุดนี้ก็เอาทุกชุดเลยก่อนนะเดี๋ยว โค้งสุดท้ายไปดูอีกทีหนึ่งนะว่า10หน่วยจะเป็นตัวไหนนะคะนี่ แล้วเราก็มาดู ชุดแรก อาจารย์ขอเป็นเลข9นะคะตัวที่เด่นสุดเลยนะเลข9มากกว่าเพื่อนเลยนะคะเอาเลข9มาเลยนะคะ9ก็ชนมานี่แล้วก็มาถึงนี่เลยเลข9นะ9แล้วก็เอามาใส่เลย950 905อุ้ยสวยนะคะท่านผู้ชมเลขนี้ออกเคยออกได้นะคะ คู่แรกเลย9เพราะว่าเราไม่รู้หลักปักหลักสิบใช่ไหม เราก็เอาแบบนี้เลย950 905ชอบก็กลับตัวแค่0กับ5นี่ ปักหลัก9นะ950 905ตัวที่2 953 935แล้วก็ตัวที่3 956 965ตัวนี้เคยออกอาจารย์เคยถูกเนี่ยตัวเนี้ยนะ956 965เนี่ยไม่ทราบตัวไหนเป็นตัวตรงนะ965เนี่ย แล้วอันนี้ก็950นี่ก็เคยออกนะคะ953นี่ก็สวย แต่ถ้ามีติดเลข0ก็น่าจะสวยก็จะมีตัวชุดนี้นะท่านผู้ชม905 950แต่ในที่นี้มันจะไม่มีตัว03นะคะท่านผู้ชมเอาไปตามตัวสูตรนะ5 9 5 9 5 9กับ9 9 5นะคะ9หลักร้อยใช่ไหมอันนี้มัน59มันอยู่คู่ท้ายอ่ะ9 5 9หรือว่า9 9 5กลับตัวข้างหลังร้อยยังยืนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า10หน่วยจะเป็นแบบไหน อาจารย์ว่าจับแบบนี้มันง่ายนะบางทีเราปักหลักร้อยปักหลักสิบแล้วก็ปักหลักหน่วยพอเราเอามาจับด้วยกันบางครั้งหลักมันหลุดนะคะท่านผู้ชมตัวเลขมันชอบหลุดแต่แบบเนี้ยระยะการเดินนะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงเผื่อใครเพิ่งจะมาดูคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวขอหยิบ อะไรสักสูตรหนึ่งมาให้ดูเอาห้ามจนแล้วกันเนาะ โปรดขอเป็นห้ามจนแล้วกัน สูตรอะไรก็ดีหมดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนะ อาจารย์เก็บเอกสารโอเคนี่ค่ะ สูตรห้ามจนแต่งวดที่1นะคะ ระยะทางก็ยาวอยู่นะให้ดูแต่ว่า บางครั้งสูตร ข้อมูลบนบางทีอาจารย์อยากจะสไลด์ให้ดูแบบนี้ทีลงครั้งละประมาณ3สูตรจะได้เห็นทางของตัวเลขนะคะแบบนี้นะมันจะมา10หน่วยทุกงวดเลยนะคะเนี่ยอาจารย์สไลด์ให้นี่อันนี้คือแนวทางของแค่ห้ามจนชุดเดียวนะคะนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เปิดมาหน้านี้ เนี่ย วางให้ มาเพิ่งสูตรแบบนี้เพิ่งจะวางให้ 2-3 งวดเองนะเพิ่งจะวางให้แล้วมาฮอตฮิตเอางวดที่แล้วนะคะฮือฮานะคะเพราะมันเข้า3ตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่10หน่วยนะคะเนี่ย10หน่วยนะคะ มีหลักร้อยด้วยอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ481นี่ไหมมา3ตัวเลยนะ อันนี้ทางของตัวเลขนะเลข3เนี่ยท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่าน่าจะสวยสำหรับงวดนี้ตัวเนี้ย3ดีไม่ดีมา2ตัวได้ซ้ำไปเนี่ยนะเลข3เนี่ยพุ่งมานี่นะ3แล้วก็ เนี่ยตัวนี้ เนี่ย ในเนี้ยมันไม่มี3ไปคู่กับอะไร53นะคะท่านผู้ชมคู่เนี้ย นี่ก็สวยนะ0ก็สวย3ก็สวย ไม่แน่อาจจะมันไม่ได้มาทุกงวด 100% นะแต่ว่าให้ดูเฉยๆ เนี่ย ตามนี้เลย0 9 0 5 9ไม่ได้เนาะเดี๋ยวสูตรหลุดนะคะท่านผู้ชมเราต้องไขว้ไปตามแนวทางของสูตรนะ นี่ค่ะแบบนี้ นี่คือห้ามจนเนาะให้ดูนะ สูตรเยี่ยมก็ดีนะคะท่านผู้ชมสูตรเยี่ยม ก็สวยนะ เยี่ยมต้องรื้อให้ดูเนาะ คราวหลังเดี๋ยวลองปรึกษาดูนะคะเห็นด้วยไหมว่าอาจารย์จะวางทีละสัก3สูตรหรือว่าท่านผู้ชมจะงงอยากจะใช้อย่างเก่าในข้อมูลบนทีวางไปทีเดียว18สูตรเลยอะ บางท่านก็ไม่รู้ทางของตัวเลขอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าท่านจดกันเอาไว้ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาแบบชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแล้วกันเพราะบางคนเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ขอร้องให้อาจารย์วางเหมือนเดิมทุกงวดเขาอยากจะเอาไปจดไว้อะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ทำเพื่อ FC อยู่แล้วนะ ว่าอะไรก็ว่าตามกันเนาะอ่ะตามนี้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอก่อนเนาะ ลดหน้าจอให้ทุกท่าน ดูองค์รวมนะทั้งหมดเลยที่อาจารย์วางให้ในแนวทางของหลักร้อยนะคะ งวดนี้ก็ได้ไปแล้วที่ เลข9ถ้าใครชอบ9ไว้หลัก10เรื่อจะเล่น909เพราะว่าคู่เนี่ยมันจะมีคู่โต๊ดที่วางให้แต่มันก็มีโอกาสหลุดได้เหมือนกันก็คือคู่90นะ90แล้วเลขวิ่งตัวเดียวก็0โอ้ ชุดนี้ก็สวยนะท่านผู้ชม905 950แต่3อาจารย์ก็ยังชอบอยู่นะ ตัวเลขมันจะเกินนะคะตอนนี้ถ้าเป็นหวยพวงก็จะเป็น9503ใช่ไหม9503แต่เลข6คู่นี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะไม่แน่ไม่ชอบอาจมาตัวไม่ชอบนะ อาจารย์จะชอบ ตีติดดาวแล้วกันนะอันนี้ชอบ อันนี้935ชอบ เมื่อที่แล้วของ FC นะชน3ตัวนะชนไปที่สูตรของเขานะไม่ใช่สูตรของอาจารย์กับของอาจารย์2สูตรรวมกันเขาชนที่814เลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เขาชนที่935สูตรเขาก็สูตรอาจารย์ ชนชุดนี้แต่ไม่ติดเลข0นะแม่ แล้วก็อันนี้ก็ชอบอยู่นะเบิ้ลๆแบบนี้ 995 959นี่ก็ชอบอยู่ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ